จนมาถึงปัจจุบันนี้นะทุกคนจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย เอาจริงๆ คนที่ ออกไปจากลุงพลเนี่ย ป้าแตน ถ้าเขาไม่ออกไปด้วยการแบบมีปัญหากับคนโน้นคนนี้หรือมาเกี่ยวโยงหรือมาเอ่อพัวพันกับลุงเนี่ยมีปัญหากับลุงกับป้าเราจะไม่พูดอะไรเลย คุณอยากออกไปคุณก็ออกไปนะ แต่ว่า เอ่อคนที่ ออกไปโดยที่มีปัญหากระทบกระเทือนถึงเราเราก็พูดบ้างนะเราก็พูดบ้าง ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ ที่ถ้ามันเกิดปัญหากับเราเราก็คุยบ้างนะ แต่ไม่ได้ว่าพร่ำเพรื่อจนเกินไป ถ้าจะมองว่า ลุงพล นะเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้คุณต้องมองใหม่แล้วนะว่า คนที่คุณกำลังติดตามอยู่ มีสิ่งนี้หรือเปล่า ป้าเชื่อว่าเชื่อแน่ว่าคนเรามนุษย์เราเนี่ยมันมีความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้กันทุกคน อยู่ที่ว่ามันจะมากหรือมันจะน้อย
ฮะมึงเป็นอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ใช่ป่ะ ดิ้นอะไรกันนักกันหนาอิจฉาใช่ไหมบารมีของพวกมึงไม่ถึงใช่ไหม ฮะ
พูดไปก็ไม่เคยได้สนใจที่จะเอาเอาเข้าหูฟังนะ คือคิดอยู่เรื่องเดียวทำยังไงกูจะมีเงินเข้ากระเป๋ากูนะ นะคิดได้แค่นั้นนะ นะไม่ได้สนว่า พูดอะไรขึ้นมาเป็นคลิปหมด พูดอะไรขึ้นมาเนี่ย เป็นเม็ดเงินทั้งหมดเงินอยู่ในอากาศจะคว้ายังไงก็คว้าได้ เงินอยู่ในอากาศกูจะพูดอะไรก็ได้ กูไม่สนโนสนโนแคร์ว่าใครจะมีความรู้สึกอะไร นะ มันก็เลยทำให้เกิดประเด็น เกิดให้มีปัญหาแทนที่จะอยู่แบบ ไม่ต้องไปสนใจใครอ่ะ ต่างคนต่างอยู่ทำมาหากินตัวเองไปไม่ต้องไปเบียดเบียนคน นะ
เหนื่อยใจแทน
วันนี้มี เอ่อ เรื่องราวมาพูดคุยกันวันนี้ไปดูพอดีได้ดูคลิปน่ารักน่ารักคลิปหนึ่งนะคลิปน่ารัก แต่ว่ามันมีคอมเมนต์ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เรา เอามาคุยกันดีกว่าเอามาคุยกันดีกว่า ก็อาจจะมีแบบบางคนคือในในในคลิปแต่ละอันแต่ละอันเราดูก็คือไม่มีใครพูดถึงลุงถึงถึงป้านะ แต่เราก็เฉยๆธรรมดาแล้วก็เห็นแล้วก็เอ็นดูไปด้วยอะไรไปด้วยทีเนี้ยมันมีคอมเมนต์หนึ่งที่ อ่าบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่พูดถึงลุงพลอะไรประมาณเนี้ยบ้างนะ จริงๆอ่ะ อ่าแล้วก็มี คอมเมนต์นึงไปตอบ ก็อาจจะมีหลายคอมเมนต์นั่นแหละแต่คงเป็นแบบแล้วก็เข้าใจแล้วเป็นช่องของเขาไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเพียงแต่เราไปเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเออเราเป็นตัวเราเนี่ยไปเห็นแล้วเรารู้สึกว่าคำตอบเนี้ย เอามาคุยดีกว่าเอามาคุยเป็นเรื่องคุยกันดีกว่าสำหรับคอมเมนต์ของ ใครเนาะนะพอดีไปเห็นก็เลยเอาหยิบยกมาคุยเขาคงไม่เป็นไรหรอก นะเขาบอกว่าลุงพลเนี่ยมันเกินไปมันเห็นแก่ตัวที่ไม่พูดถึงลุงพลเนี่ยนะคอมเมนต์นี้ก็พูดตอบไปว่าลุงพลน่ะมันเกินไปมันเห็นแก่ตัวมันเห็นแก่ได้นะไอ ไม่มีใครเขาอยากจะคบหรอก เขารู้แหละนะแต่เขาไม่พูดกันเขาไม่พูดออกไปกัน จริงๆก็อยากจะให้พูดไปเลยนะว่าลุงพลเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้นะช่อง YouTube แต่ละช่องที่ออกไปนะลุงพูดเลยนะเราจะได้มีอะไรที่แบบว่าเปิดอกเปิดใจคุยกันชอบยังไงเกลียดยังไงนะแต่ในคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ต้องต้องตอบคอมเมนต์นี้ว่า เอ่อ คุณมองยังไง อ่าต้องมองเอางี้ ไม่มองตัวลุงพลก่อนเดี๋ยวมองตัวลุงพลทีหลังก็แล้วกัน มองตัวยูทูบเบอร์ที่คุณติดตาม ก่อนดีกว่าไอ้คำที่ว่าเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เนี่ยมันใช้ได้ไหม แต่ก่อนเนี้ยลุงอ่ะ ก็คือฟีเวอร์ฟีเวอร์ ช่อง YouTube หรือว่าคนที่แบบเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆบางคนก็ยังไม่เริ่มด้วยซ้ำไปอาจจะมี YouTube ที่คือเขาทำอยู่แล้วเนี่ยเขาเข้ามาหาลุงแล้วก็ยอดมันก็ปังปังปังขึ้นมา แล้วก็มีจากคนธรรมดาที่ไม่มีช่องเลยก็มาเปิดช่อง มาเปิดช่อง YouTube เนี่ย ขึ้นมา แล้วก็วันเดียวชั่วโมงนึงก็ผ่านแล้ว หนึ่งพัน คนแต่ก่อนเนี่ย ก็จะมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่ง ความเห็นแก่ได้ของคนเรา ได้ปั๊บเฮ้ย ปกติเปิดช่องกว่าจะผ่านกฎเกณฑ์ของยูทูบเบอร์เนี่ย YouTube เนี่ยยากมากแต่มาบ้านลุงพลเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงแค่เรานั่งไลฟ์ให้กำลังใจเชียร์เชียร์เชียร์ปั๊บ เอฟ ซี ก็จะมากดให้แล้วก็ผ่าน นี่คือความเห็นแก่ได้จริงไหม นะในสิ่งที่คุณเม้นเข้ามาเนี่ยนะเห็นแก่ได้เกี่ยวกับลุงพลไหมเกี่ยวค่ะเพราะลุงพลเป็นตัวนำให้คนที่เข้ามาเนี่ย เห็นแก่ได้ และอีกอย่างหนึ่ง เขาบอกว่าเห็นแก่ตัว บอกว่าเห็นแก่ตัว สิ่งที่ยูทูบเบอร์พอมีช่องขึ้นมามีช่องขึ้นมาแล้วก็มากันหลากหลายมาก นะลุงพลเคยปิดบ้าน ปิดประตูหนี ไม่ต้อนรับไหม ถ้าปิดบ้านปิดประตูหนีแล้วตาเขียวใส่อะไรประมาณเนี้ยเขาเออปากบิดปากเบี้ยวใส่อาจจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัว แต่ลุงไม่เลยใครมาสวัสดีครับสวัสดีครับต้อนรับอ่ายินดีแล้วต้อนรับช่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมาเนี้ย อันนี้เขาเรียกคนเห็นแก่ตัวหรือเปล่า ชีวิตลุงแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยแค่เวลานอนกับเข้าห้องน้ำ ที่ ไม่มีโอกาสได้ถ่าย อันนี้เขาเรียกคนเห็นแก่ตัวใช่ไหม จริงๆเนี่ย คนที่เม้นเนี่ยนะน่าจะรู้ตัวตั้งแต่ เอ่อตั้งแต่แรกเลยแหละ ถ้าจะบอกว่าลุงพลเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ไม่ต้องมารอให้สองสามปีหรอก คนเราถ้าจะมองว่าคนนี้เห็นแก่ตัวคนนี้เห็นแก่ได้ ไม่น่ามีใครคบเนี่ยเห็นแต่ชั่วโมงแรกที่นั่งคุยกันแล้วที่ทำความรู้จักกันแล้ว ไม่ต้องรอมาหลายหลายปีถ้ามันผ่านมาปีสองปีสามปีเนี่ยแล้วคุณมามองแบบนี้เนี่ย <laughs> มันช้าไปหรือเปล่า มันช้าไปหรือเปล่า คนที่มา เอ่อทำเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตลุงเนี่ย สองสามปีเนี่ย รายได้ได้ไปไม่ใช่น้อยๆบางทีปลดหนี้ปลดสินให้กับครอบครัว นะบางทีมีรถมีบ้านบางทีมีที่ดินบางทีมีโอกาสได้ไป ทำ เกี่ยวกับออนไลน์อย่างอื่นซึ่งอาศัยช่องทางที่มันผ่านมาจาก ลุงพลเรื่องราวของเขาเรื่องราวชีวิตของเขา แต่ตัวเขาเป็นยังไงตัวเขาต้องเผชิญกับความยากลำบากในใจ ทุกวัน ถึงแม้ว่าออกมาให้คนถ่ายกัน เยอะๆๆจะมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะ แต่พอเขากลับเข้าบ้านไป ความทุกข์ใจความอะไรของเขาเนี่ย ไม่มีใครรู้หรอก นั่นแหละคนเห็นแก่ตัว บางคนก็น่าจะมองว่าการมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นเนี่ย อันไหนมันจะ มีความยากกว่ากันในสิ่งในมุมมองที่คุณมอง ถ้าเราตัวอย่างว่าเออยกตัวอย่างนะลุงลุงพลเนี่ยอาจจะมีความทุกข์ในใจมากมาย แต่คนที่มาถ่ายทำชีวิตลุงพลเนี่ยมีแต่ความสุข มีแต่ความสุข โดยอาศัยคำว่าเป็นห่วง รักแล้วก็ให้กำลังใจ เพื่อตอนเขาเรียกว่า เอฟ ซี ก็แต่ก่อนนี้ก็จะแบบเออให้กำลังใจลุงพลใครที่ให้กำลังใจลุงพล เอฟ ซี ก็จะรักคนนั้น ก็จะช่วยเหลือคนนั้นนอกจากรายได้รายเดือนต่อต่อเดือนที่ได้ ก็ยังได้หลังไมค์เยอะแยะมากมายได้รับความช่วยเหลือไม่ใช่ว่าเราไม่รู้แต่เราก็ไม่พูดเหมือนกันเหมือนที่คุณบอกอะแหละ นะลุงพลเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้คนมากมายรู้แต่เขาไม่พูด ก็เหมือนเรานี่แหละหลายๆอย่าง ที่เรารู้สึกว่า ไม่อยากจะพูด มี นี่แหละมันเป็นอะไรที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าการที่เราดูเรากำลังดูมีความสุขอยู่ก็ไปเจอคอมเมนต์แบบนี้เรารู้สึกว่า เออ มันก็ควรจะ ได้คุยกันบ้างอะไรประมาณเนี้ย